พญานาคสององค์มองนี่บ่ค่ะ
แม่นเหลืออยู่องค์นึงที่ขึ้นมา
แล้วต้นตะเคียนก็มาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ทุ่งโพทุ่งโพ
โอ
ค่ะ
ทุ่งโพอ้ยู่ยังไม่ได้ขึ้น โพอยู่หลังกุดปูข้องน้ำ
ค่ะ
ถ้าเดี๋ยวขึ้นมา
ค่ะ
โพขึ้นมาแล้วขึ้นมาได้ซ้ำนี่แหละ
ขออนุญาตผู้ไป
ได้ได้
ทายอันแม่ตะเคียนให้ท่านผู้ชม
ได้ได้ได้สำบาย
เพื่อพระเจ้ามองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะเทื่อเพิ่นโชคดีกะ
แม่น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 
ที่ได้มาทำบุญเนาะค่ะเนาะ
ร่วมสร้างน้ำกันเนาะร่วมสร้างร่วมแปลง
ร่วมสร้างร่วมแปลงน้ำกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ วัดป่า
โนนจำปา
โนนจำปา
โนนจำปานะคะท่านผู้ชม
บ้านดงยาง
บ้านดงยางนะคะ
ตำบลสุมเส้า
ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญนะคะจังหวัด
อำเภอเพ็ญ
สามารถร่วมทำบุญร่วมสร้าง
อุดรธานีนะคะ ค่ะท่านผู้ชมตรงบริเวณนี้เดี๋ยวแอดมิน
พระมหาจักรพรรดิ
พระมหาจักรพรรดิ
สิพาท่านผู้ชมไปส่อง
แล้ว
และ
ตัวเลขนะคะ
ก็องค์ปู่ย่าสลา
ร่วม ทำนุบำรุง
เพราะว่ามีคนโชคดีหลาย
พุทธศาสนา
วัด
คนนะคะ
พุทธศาสนาด้วยนะครับ
แต่ว่าแอดก็ยังบ่เคยไป
อันนี้ก็จะเป็น
ส่องสัก เทื่อหนึ่งเลยเดี๋ยวเทื่อนี้
ลูกหลานพญานาค
ถ้าใครได้มา
ไปส่อง
พระอาจารย์ก็จะให้นะครับยัน พระยันของพ่อปู่ศรีสุโธบันดาลโชคลาภแล้วก็มีพระเกี้ยวแล้วก็มีลูกแก้วสารพัดนึก ของพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ
เดี๋ยวไปส่องด้วยกันค่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่ต้นตะเคียนกันเลยนะครับ สักครู่ครับ ตอนนี้แอดมินอ้วนกับเจ๊ตังก็กำลังจะจุดขอ
ขอพรโชคลาภจากแม่ย่าสบาย
พรขอตัวเลขให้ คุณผู้ชมนะครับ
ตรงนั้นก็ได้นะ กล้วยนะคะ ก่อนที่จะไปดูกล้วยนะคะแอดมินขอถ่ายตรงบริเวณนี้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะคะ
ตังจะไปกล้วยนะครับแต่เราจะมาที่ ตัวเลขราคาธูปนะครับ ไม่แน่ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับบริเวณนี้นะคะที่แอดมินซองนะคะ เราก็คือเราไม่ได้เอาแป้งมาเนาะ เราไม่ได้เอาแป้งมาให้แม่
65 นะครับ
ย่าสบายเงินสบายทองนะคะแต่ว่า
ถึงจะเป็นราคาธูปแต่ผมก็ใช้ธูปนี้จุด
เราก็เลย เราไม่ได้ทานะคะแต่ว่าเราขอให้ส่องเอาก็แล้วกันนะขอส่องให้ท่าน
ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เพราะงวดนี้ 5 มาเยอะมาก
ส่องเอาเด้อท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดอยากเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภก็ลองพิจารณาเด้อค่ะเด้อ
แล้วก็เมื่อกี้ ผมได้จุดธูป9ดอกแต่ พอจุดเสร็จแล้วกลายเป็น10ดอก ก็เลยดับไป ดอกหนึ่งนะครับ จะเป็น
แอดมินมองไม่เห็นนะคะแต่ว่าจะเห็นตรงบริเวณนี้นะคะน่าจะเป็น 085
นี่นะครับ ตรงที่มีคนมาถู
085ตรงบริเวณนี้ท่านผู้ชมแอดมินเห็นเป็น 08
แอ ดมินจะโหลดให้นะครับ สักครู่นะครับ
น่าจะเป็น3ตัวเลยนะคะ
แอดมินจะโหลดกล้องลงให้
ท่านผู้ชมเห็นเป็นเหมือนแอดมินหรือเปล่าเนาะ เอาลองเบิ่งดูค่ะเด้อนี่ด้านนี้จะเป็นเลข0แล้วก็เลข2เลข5เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆท่านผู้ชมลองพิจารณาดูเด้อ เราจะไปส่องกล้วยแล้วนะคะทีนี้เราจะเห็น085 3ตัวมันต้นเลยนะ โอ้ยนะคะเดี๋ยวแอดมิน ย่าขอโทษเด้อขออนุญาตเด้อย่าเด้อ ยิ่งอยากมาทายกล้วยนะคะว่ามีตัวเลขบอนะคะ ขอถ่ายตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลข5บ่คะ ตรงกล้วยค่ะเจ๊ตังเห็นเป็นเลข5เหมือนจะเป็นเลข50นะนี่50หรือเปล่าแก๊ป
นี่ครับเจ๊ตัง
นี่ตรงกล้วยเห็นบ่
เดี๋ยว
เห็นบ่
ขาตั้งกล้องก็ลำบากจังเลย
อาจจะเป็น50ก็ได้ด้วยคันว่าให้เป็นตัวเลข50
ขอ ภาพสั่นไว้สักครู่นะครับคุณผู้ชม แอดมินมือไม่นิ่งเด้อ
50 ไหม มือไม่นิ่งเหมือนกันเลยท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวใดลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะแอดมินเห็นเป็น50นะคะ
จะมองเห็นเป็น74นะครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เอาดูตรงนี้ดิ
นี่ตรงกลางนี้ก็เป็น2
เนาะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นเลข4หรือเปล่าเนาะท่านผู้ชมอาจจะเป็นเลขอะไรเนาะนี่เจ๊ตังมองเห็นเป็นเลข4ไหม อันนั้นเป็น50แล้วก็อันนี้มีเลข4แม่นบ่ดอกบานนี่ แต่กล้วยตรงนี้ทำไมมองเห็นเป็นเลข2แล้วนี่
เนี่ยใช่ไหมครับ
อันนี้เหมือนเลข2อะ
เหมือนเลข2แม่งก็เลข7ตีลังกา
50 5024อันนี้50แล้วก็มีเลข2แล้วก็มีเลข4ตรงนี้นี่
เก็บได้742หรือไม่ก็747
เอาลองดูแก็บลองดู
ขอโทษนะครับ
เด้อเนี่ยลูกหลานจะว่าขามจะว่ากายเด้อ
3ลูกตรงนี้ด้านซ้ายก็จะเป็นเหมือน4 5นะครับ เหมือน4 5ใช่ครับ
เห็นตัวไหน
นี่ครับมาดูในกล้องแก๊ปนี่เห็นเหมือน 4 5ใช่ครับ3ลูกตรงนี้ที่เรียงกัน
45เหรอ เจ๊ตังเห็นเป็น
เลขซ้าย
50 แล้วก็
ลู
24
กซ้ายนี่ครับ
มองไม่เห็นนะ
ลูกซ้ายนี่เหมือน4 5ตรงกลางนี่เหมือน3ไม่งั้นก็7 4ครับ แล้วก็ลูกทางขวาเหมือน2หรือไม่ก็เลข7ตีลังกาครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับก็ลองเอาไปพิจารณา ดูกันนะครับโอ้แต่ตรงนี้เหมือนเลข2ชัดๆเลยครับนี่
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ
เหมือนเลข2นะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ แอดมินก็
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ได้แค่ เป็นแนวทางหรือ
แอดมินขอจะ
เป็นสื่อกลางให้
ขอเบิ่งนะคะว่า
FC ทุกท่าน
แม่สบายเงินแม่สบายทอง
และคุณผู้ชมทุกคนนะครับ
โชคลาภ
อันนี้ก็เป็น
ตามที่แอดมินเห็นก็คือเห็นเป็นตัวนั่นแหละค่ะ
ตุ๊กตา รูปปั้นของ แม่สบายเงินสบายทองนะครับ
หลังจากที่ส่องทางนี้แล้วนะคะ ทางนี้
เดี๋ยวเราจะไปส่อง
น่าจะเป็น แม่สบายเงินฝั่งโน้นน่าจะเป็นแม่สบายทองเดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมไปส่องเนาะ
ทางล่างนะ น่าจะใช่นะครับเพราะว่าฝั่งนี้เป็นสร้อยเงินเนาะครับ
คิดว่า โอ้ยจริงๆด้วยจริง จะได้บ่เลย งาเขาไปเบิ่งอะไรจะบอก คน รูปไว้ตรงนี้เนาะ ให้ส่องตรงนี้ก่อนมีเลขไหมท่านผู้ชม
มีคนทาแป้งนี้
เดี๋ยวก่อนนะ
ท่านผู้ชมลองดูนะครับ
มีเลขไหมคะตรงนี้มีเลขไหมส่องให้ดูนะคะ ถ้าใครมองเห็นเป็นตัวไหนนะคะก็ลองพิจารณาดูเด้อว่ามองเห็นเป็นตัวเลขหรือเปล่านะคะ ส่องเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมส่องเอาเด้อ
ทางต้นนี้น่าจะเป็นตะเคีย
ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อุ้ยแต่ตังมองเห็นเป็น 85 เหมือนเดิมนะคะอันนี้
นทอง ของเจ้าแม่สบายทองนะครับ
เห็น85นะคะท่านผู้ชม เห็นเป็น85อยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็น 85 45แล้วก็85
นี่ครับ
ลอง
ล่างตรงนี้
เลข 8
เหมือน77เลยครับ เลขคล้ายๆที่ปู่ ผ้าขาวหรือปู่ขาวพูดเลยครับ
เป็นตัวไหนแก้ว
7เหมือน77ครับฝั่งนี้
เหรอคะ นี่นะคะท่านผู้ชม
เพราะปู่ผ้าขาวบอกเลขเป๋าเลขเป๋า
เลขเป่า เลขเป่าเลขเป่า
เลขเป๋าหรือเลขเป๋าครับ ทางแอดมินอ้วนก็ไม่ค่อย เรียกว่าอะไรครับไม่ค่อยแข็งภาษาอีสานนะครับบางคำก็ยังต้องถามพ่อเทืองอยู่เลย
ท่านผู้ชมเห็น
เดี๋ยว เราจะไปดูอีกด้านหนึ่งกันนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับ แม่สบายทองนะคะ
มีใครเห็น59หรือ56เหมือนแอดไหมครับ59กับ56เลยครับเนี่ย บริเวณตรงนี้เหมือนจะเป็น5นะครับตรงนี้เหมือนจะเป็น6หรือไม่ก็9แต่ถ้าดูตาเปล่าเลยจะเป็นเลข3นะครับ แต่ดูในกล้องนี้มันจะเหมือนเลข6หรือเลข9นี่แหละครับ
ก็ไม่ได้เยอะค่ะนิดหน่อย
ครับเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ
นิดหน่อยค่ะ
ตรงนี้ก็เจ็ดถังนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ ผมไม่เห็นอะไรเลย ท่านผู้ชม
คืออาจารย์ก็ไม่ให้อะค่ะ
หรือ FC คนไหนเห็นก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
แต่แกก็จะขอให้ใหม่อยู่
แบ่งปันกันนะครับ
แต่อาจารย์คงรับไม่ไหวอาจารย์บอกแล้วคนเยอะ รับไม่ไหวอะค่ะอาจารย์บอก จะถามอาจารย์ให้ค่ะแต่ว่าโทรหาเบอร์ท่านหลายๆครั้งท่านก็ไม่ให้
เหมือนเป็นตัว M นะครับ เหมือนเป็นเลข 3คว่ำนะครับ3คว่ำกับ3ปกติเลยครับ
ค่ะ
ผมเห็นอยู่นี้ แล้วก็จะมีเหมือน
คุยกันอีกทีนึงก็ได้เนาะพอดีว่ากำลังถ่ายคลิปอยู่
024 หรือ 924แอดมินไม่แน่ใจนะครับ
ได้ค่ะได้
แต่ดูตาเปล่าไม่เห็นแต่ดูในกล้องนี้เห็นนะครับ ครับ
ค่ะ
ก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่าน ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แอดทำ
ตัวเลขนะคะ
หรือ พามาหาตัวเลข เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ เพราะว่าพวกเราไม่สามารถตีได้ไม่สามารถบอกโชคได้ เพราะทางเราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้แต่หวังแต่ แค่พา มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านได้เห็น
ที่เข้ามาติดตาม
คนไหนที่พิมพ์คอมเมนต์มาแล้วเลขโดนใจแอด
สบายเงิน
บางทีแอดอาจจะซื้อด้วยก็ได้นะครับ ซื้อลอตเตอรี่ครับ
หางเลือก
ครับ ยังไงก็ แอดมินอ้วนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดแอดมินอ้วนขอกราบ อภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ